ในโลกยุคปัจจุบันการพัฒนาเทคโนโลยีด้านอาวุธกลายเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่กำหนดอำนาจและอิทธิพลของประเทศหนึ่งประเทศใด และในปี สองพันสามสิบสอง นี้ประเทศไทยได้ประกาศจุดยืนใหม่ที่สร้างความสั่นสะเทือนในระดับภูมิภาค เมื่อมีการเปิดตัว ขีปนาวุธพิสัยไกลรุ่นใหม่ที่สามารถยิงได้ไกลถึง สองพัน กิโลเมตรเป็นครั้งแรกของประเทศ นี่ไม่ใช่เพียงแค่การทดสอบขีปนาวุธธรรมดา แต่คือการประกาศศักดาใหม่ของประเทศไทยในเวทีด้านยุทธศาสตร์การทหาร เป็นการแสดงให้โลกเห็นว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้บริโภคเทคโนโลยีทางทหารจากต่างประเทศอีกต่อไป แต่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีด้านขีปนาวุธของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงการนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อราวปี สองพันยี่สิบห้า ภายใต้ชื่อรหัส โครงการนเรศวร ศูนย์หนึ่ง โดยได้รับการสนับสนุนจากสถาบันวิจัยเทคโนโลยีป้องกันประเทศ สวปท ร่วมมือกับวิศวกรจากหลายสถาบันชั้นนำของไทย โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาอาวุธปล่อยนำวิถีแบบพื้นสู่พื้น ที่มีระยะยิงระดับยุทธศาสตร์และสามารถติดหัวรบหลายประเภท ทั้งระเบิดแรงสูงเจาะเกราะไปจนถึงหัวรบอิเล็กทรอนิกส์สำหรับสงครามไซเบอร์ ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ใช้ชื่อว่า นเรศวรลบสองพัน โดยตัวเลข สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ บ่งบอกถึงระยะยิงที่ไกลถึง สองพัน กิโลเมตร นั่นหมายความว่าจากจุดยิงในประเทศไทย สามารถโจมตีเป้าหมายในแทบทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไปจนถึงบางพื้นที่ในเอเชียตะวันออก เช่นตอนใต้ของจีนไต้หวันหรือแม้แต่เกาหลีใต้ โครงสร้างภายนอกของขีปนาวุธนเรศวรลบสองพัน ออกแบบให้สามารถเคลื่อนย้ายด้วยรถลำเลียงขีปนาวุธแบบล้อ Tail Transporter Erector Launcher ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายในภาคสนามได้อย่างรวดเร็วและยืดหยุ่น ลดความเสี่ยงจากการถูกตรวจจับและโจมตีจากฝ่ายตรงข้าม ระบบนำวิถีของขีปนาวุธนี้เป็นแบบผสมผสานระหว่างระบบ จี พี เอส อินฟราเรด และเรดาร์เชิงรุกทำให้สามารถพุ่งเข้าสู่เป้าหมายด้วยความแม่นยำระดับ ซี อี พี ต่ำกว่า สิบ เมตร ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับขีปนาวุธรุ่นใหม่ของประเทศมหาอำนาจ อีกหนึ่งจุดเด่นของขีปนาวุธนเรศวรลบสองพัน คือความสามารถในการบรรทุกหัวรบหลากหลายรูปแบบ โดยนอกจากหัวรบระเบิดแรงสูงทั่วไปแล้ว ยังมีรุ่นที่สามารถติดตั้งหัวรบแม่เหล็กไฟฟ้าสำหรับทำลายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือหัวรบจรวดลูกย่อย ซับมูนิชั่น สำหรับโจมตีพื้นที่กว้างนอกจากนี้ยังมีการทดลองเวอร์ชันที่สามารถติดหัวรบ อี เอ็ม พี สำหรับ